ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับนนท์เมืองชลนะครับ วันนี้จะมาไลฟ์สมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์สากลนิยมนะครับ เนื้อนิยม ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ นี่ครับ พิมพ์สากลนิยมนะครับ องค์นี้ นี่ครับ เส้น ของ ไอ้ซุ้มนะครับ ขอบแก้วนะครับ นี่ครับจะขึ้น จะลากตรงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาหักอยู่ช่วงตรงนี้นะครับ นี่ครับ หักตรงช่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ม้วนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหักช่วงตรงนี้แล้วก็โค้งเข้ามาครับ โค้งเข้ามาแล้วก็หักลงมาชิดตัดกับขอบข้างพอดีนะครับ ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ตรงเส้นบังคับพิมพ์ ก็จะเป็น พิมพ์สากลนะครับ อันนี้ ตรงนี้ก็จะตัดด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้จะหนานะครับ ฝั่งนี้จะบางนะครับ ชิดขอบ แล้วก็ ซุ้มลากมาขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็หักโค้งมาม้วนตรงนี้ครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากตรงลงมานะครับ มันจะหลุด ฐานนี้พอดีนะครับ ตรงนี้ก็จะชิดขอบครับ เป็นซุ้มเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะหนานะครับ จากตรงนี้นะครับ ลากขึ้นมาตรงนี้ ตัดโค้งนะครับ แล้วก็ชิดตัดขอบนะครับ นะครับ ก็ ไหล่ฝั่งซ้ายของพระนะครับ ก็จะสูงกว่าฝั่งขวานะครับ และแขนนะครับ แขนฝั่งซ้ายนี่ก็จะเล็กนะครับ นี่ครับ แขนฝั่งซ้ายจะเล็ก เล็กและซอกแขนจะลึกนะครับ ฝั่งขวานี่จะหนานะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายจะเล็กนะครับ ฝั่งขวาจะใหญ่นะครับ และซอกแขนตรงนี้จะลึกนะครับ จะโยไปฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็จะต่ำนะครับ นี่ และซุ้มนะครับ ซุ้มครอบแก้วนะครับ ก็จะม้วนตัวนะครับ ซุ้มหดตัวเลยนะครับ เป็นพระเก่านะครับอันนี้ถึงยุคหลวงปู่โตนะครับ เป็นพิมพ์สากลนิยมนะครับ แล้วก็ซุ้มก็จะม้วนเข้าไปด้านในนะครับ นะครับ ซุ้มซอกแขนนี่ก็จะม้วนหมดเลยนะครับ แล้วพระพักตร์นี่จะเป็นผลมะตูมเลยนะครับ นะครับ พระพักตร์ของ พระพักตร์ขององค์พระนะครับ เป็นผลมะตูมนะครับ เกศนี่ก็จะ เป็นแท่งคมขึ้นไปเลยนะครับ เป็นเส้นคมนะครับ ทะลุ ขอบกระจกนะครับ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ จะมี ทะลุซุ้มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ครับฐานก็จะเป็นลึกนะครับ ร่องก็จะเป็นร่องนะครับร่องคมลึกนะครับ นะครับฐานก็จะเป็น ฐานลึกนะครับ เป็นคมชัดนะครับและตรงนี้จะเป็นเหมือน หัวสิงนี้จะเป็นเหมือน เรือนะครับคาโต๊ะ คาโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยครับจะเป็นเหมือนหัวเรือนะครับนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เส้นบังคับพิมพ์ก็จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดลงมาจะหลุดอยู่ตรง ฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายขององค์พระนะครับ ก็จะหายไปกับขอบนะครับเพราะว่าเส้นซุ้มนี้ก็ตัดขึ้นมานะครับ นะครับเป็นพิมพ์เป็นพระถูกพิมพ์นะครับ พระถูกพิมพ์ ถูกเนื้อนะครับ เป็นพิมพ์สากลนิยมนะครับ ครับอันนี้จะฉ่ำด้วยน้ำมันตังยิวนะครับสีน้ำตาลไม่ไหม้นะครับ เป็นแก่น้ำมันนะครับ นี่ครับด้านข้าง การยุบย่นย่อนะครับการปีแยกนะครับแบบธรรมชาตินะครับ ครับด้านบนนะครับ อันนี้ก็ปีแยกนะครับ นี่ครับ ครับอันนี้ด้านหลังนะครับครับการปีแยกของพระนะครับเกิดจากวันเวลานะครับ นี่เราจะส่องดูเนื้อหามวลสารนะครับ นะครับ ซุ้ม ซุ้มนี่ม้วนตัวเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ม้วนลึกเข้าไปเลยนะครับ เกศนี่คมเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะครับ สะบัดไปฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับแล้วก็ทะลุออกข้างนอกซุ้มนะครับ พระพักนี้คล้ายผลมะตูมเลยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์สากลนิยมนะครับ อันนี้นี่ครับ ซอกแขนฝั่งซ้ายจะลึกนะครับ และไหล่ฝั่งซ้ายจะยกสูงกว่าฝั่งขวานะครับ นี่ครับ แล้วก็แขนซ้ายนี่จะเล็ก จะเล็กนะครับเล็กกว่าฝั่งขวานี่ครับ ฝั่งขวานี่จะใหญ่นะครับ ฝั่งซ้ายจะเล็ก แล้วก็ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับภาพน้ำตาล สีน้ำตาลไม่ไหม้นะครับ เนื้อนี่ขนมตุบตับเลยนะครับ ครับฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ นะครับ ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้ว ครับด้านข้างนะครับเม็ดดำเม็ดแดงพระกำแพงซุ้มกอนะครับ เม็ดดำนี้เป็น ก้อนถ่านนะครับ นะครับความฉ่ำนะครับ ความฉ่ำของน้ำมันตังอิ้วนะครับความหนึบนุ่มของเนื้อพระนะครับ นะครับ อาจจะมีคราบเลยนะครับ นี่ครับ ความฉ่ำนะครับของน้ำมันตังอิ้วนะครับ สีน้ำตาลไหมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อนิยมนะครับของนี้ พิมพ์สากลนิยมเนื้อนิยมนะครับ นะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ ครับด้านข้างจะมีเหมือนรอยตัดนะครับ นี่ครับเกิด เป็นตอกนะครับเหมือนรอยตอกตัดนะครับ ด้านข้างนะครับเป็นทิวๆเนี่ยครับ เป็นเหมือนรอยตัดตอกนะครับ นี่ครับเม็ดผ้ากำแพงซุ้มกอนะครับ สีออกน้ำตาลนะครับตรงนี้นะครับ น้ำตาลแดงๆนะครับ พออยู่บ้านคิดนะครับ นะครับฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ การปีแยกนะครับ นี่ครับการปีแยกขององค์พระนะครับ นะครับ การปีแยกนะครับการปีแยกแบบธรรมชาตินะครับ สมบูรณ์และสวยงดงามนะครับตรงนี้ นี่ครับฉ่ำน้ำมันตังอิ้วนี่ดันออกมาจากเนื้อพระเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ นี่ครับน้ำตาลไม่ไหม้นี่ครับ พระกำแพงซุ้ม กอนะครับ แล้วก็ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ นะครับมีความหนึบนุ่มนะครับ เป็นพิมพ์ที่สมบูรณ์นะครับ สวยงดงามนะครับ นี่ครับ ศอกแขนนี่ลึกนะครับ เหมือนเข้าไปด้านในเลยนะครับ พระพักตร์คล้ายผลมะตูมนะครับ นะครับ ด้านข้างนะครับ สวยงดงามนะครับอันนี้ เป็นพิมพ์สากลนิยมนะครับ เป็นเนื้อนิยมนะครับ อันนี้เป็นช่างหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับ นะครับ ความคมชัดของพิมพ์นะครับ ความลึก นะครับ เนื้อนี่หนึบนุ่มนะครับ หนึบนุ่มและฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิวนะครับ นี่จะออกแก่น้ำมันตังอิวนะครับนี่ครับสีน้ำตาลใหม่ๆนะครับ เป็นน้ำมันตังอิวนะครับ ที่อยู่ในองค์พระละ เกิดจากวันเวลานะครับ ผ่านมาร้อยกว่าปี ข้างในก็จะแห้งนะครับ ข้างนอกก็จะจะดูเหมือนแห้งนะครับ แต่พอส่องไปแล้วก็จะมีความฉ่ำนวลนะครับ เกิดจากน้ำมันตังอิวนะครับ นะครับ สวยงดงามนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ